เวลา 8:23 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ถึง 2568 เป็นวันแรกโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ 7 คน ศาสตราจารย์เกียรติคุณเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตร 4 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจำนวน 2,612 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทความว่าชาติบ้านเมืองของเราต้องการบุคคลผู้มีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมความสุจริตมาเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงกล่าวได้ว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยและได้รับการยกย่องว่าเป็นบัณฑิตแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับหน้าที่นี้เพราะถือเป็นผู้มีความรู้ทางวิชาการอย่างถูกต้องแม่นยำและมีความคิดความสามารถที่จะนำความรู้อันเป็นหลักวิชาไปปรับใช้ในการปฏิบัติจริงให้ได้ผลเป็นประโยชน์แก่งานที่ทำและแก่ส่วนรวมประเทศชาติรวมทั้งเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพในตนเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันการปฏิบัติงานในทุกรูปแบบต้องอาศัยหลักวิชาและเทคโนโลยีอันก้าวหน้าทันสมัยอย่างมากและบางครั้งก็มีอุปสรรคปัญหาต่างๆซึ่งต้องอาศัยองค์ความรู้ใหม่ๆที่ทันการทันโลกมาใช้ในการปฏิบัติแก้ไขบัณฑิตทุกคนจึงควรตั้งใจประพฤติตนปฏิบัติงานโดยใช้ความรู้ความสามารถและคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์สูงสุดและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงพร้อมทั้งฝึกฝนความคิดวิจารณญาณเพื่อใช้ในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบและถี่ถ้วนว่าสิ่งใดเป็นทางแห่งความเจริญและสิ่งใดเป็นทางแห่งความเสื่อมแล้วเลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในทางที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์ถ้าทำได้ดังนี้ก็เป็นที่หวังได้ว่าแต่ละคนจะสามารถนำพาตนและนำพาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน เวลา 12:36 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารสัตวเวชบำรุงศูนย์การเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพทางสัตวแพทย์ภาคเหนือคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งได้รับอนุมัติงบประมาณจากโครงการศูนย์สุขภาพสัตว์ดอยคำระหว่างปี 2562 ถึง 2565 เป็นอาคารสูง 4 ชั้นรองรับการรักษาโรคสัตว์เฉพาะทางอย่างครบวงจรเพื่อให้บริการแก่ประชาชนและเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติสำหรับนักศึกษาและบุคลากรทางสัตวแพทย์ ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมภายในอาคารได้แก่ห้องฉุกเฉินที่จัดแสดงอุปกรณ์และเครื่องมือทางสัตวแพทย์ที่ทันสมัยอาทิเครื่องฟอกไตเครื่องตรวจคลื่นกล้ามเนื้อและเส้นประสาทด้วยไฟฟ้าเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนิทรรศการพระราชกรณียกิจและกองทุนสงเคราะห์สัตว์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมพระนราธิวาสราชนครินทร์บดินทรเชษฐภคินี การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพทางสัตวแพทย์ภาคเหนือและโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีหน่วยให้บริการเช่นแผนกอายุรกรรมศัลยกรรมสัตว์ป่วยฉุกเฉินและวิกฤตศูนย์กายภาพบำบัดและหออภิบาลสัตว์ป่วยรวมถึงมีคลินิกเฉพาะทางกว่า 15 คลินิกที่ให้การวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกทักษะวิชาชีพสัตวแพทย์เพื่อยกระดับการบริการด้านสุขภาพสัตว์อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพเปิดให้บริการทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.งานบริการวิชาการเช่นบริการดูแลสุขภาพควบคุมประชากรและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าลงพื้นที่ปฏิบัติงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบันรวม 19 ครั้งจัดทำพิพิธภัณฑ์กายวิภาคและพยาธิวิทยาทางสัตวแพทย์เพื่อเป็นแหล่งสะสมค้นคว้าวิจัยและถ่ายทอดความรู้โดยมี 2 หลักสูตรคือสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตและวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาการพยาบาลสัตว์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสำหรับสุขภาพและผลผลิตของสัตว์มีการพัฒนาชุดตรวจเชื้อก่อโรคเต้านมอักเสบสำหรับฟาร์มโคนมรายย่อยและสหกรณ์โคนมพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายโดยบริษัท One Health Innovation จำกัดภายใต้สัญญาอนุญาตให้สิทธิ์กับขออภัยครับภายใต้สัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์กับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และผลของโภชนศาสตร์คลินิกต่อแมวป่วยโรคไตเรื้อรังโรคระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่างและปัญหาผิวหนังดำเนินการจัดการทางโภชนศาสตร์ลดการนำเข้าจากต่างประเทศราคาถูกประชาชนเข้าถึงง่ายและยังเป็นอาหารเพื่อรักษาโรคที่ได้รับการรับรองโดยสัตวแพทย์ด้วยและศูนย์กายภาพบำบัดเพื่อลดอาการเจ็บปวดและเร่งคืนสมรรถภาพการเคลื่อนไหวให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดให้บริการอัลตราซาวด์เดินลู่วิ่งสายผ่านใต้น้ำกระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อด้วยกระแสไฟฟ้าและ shock wave ลดปวดและอาการเรื้อรังของสัตว์ เวลา 13:48 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมพระนราธิวาสราชนครินทร์บดินทรเชษฐภคินี จากนั้นพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกของมูลนิธิแก่ผู้สนับสนุนกิจการมูลนิธิรวม 98 คน โดยมูลนิธิขาเทียมกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2535 ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อจัดทำขาเทียมแก่ผู้พิการขาขาดทุกเชื้อชาติศาสนาโดยไม่คิดมูลค่าเพื่อให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มที่ระลึกพระนามาภิไธยสวและของที่ระลึกพร้อมกราบบังคมทูลเบิกคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียมเข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกพระนามาภิไธยสว13 คน โอกาสนี้ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญประจำปี 2569 ของคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียม มีวาระสำคัญอาทิ การรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี 2568 การรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปีงบประมาณ 2568 ความร่วมมือกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์แผนการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ 2570 และการนำเสนอวิดีทัศน์เรื่องโรงงานของขวัญ โดยปี 2568 มูลนิธิได้ให้บริการทำขาเทียมทางที่สำนักงานมูลนิธิขาเทียมจังหวัดเชียงใหม่การออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ 4 ครั้งและโรงงานทำขาเทียมพระราชทานทั่วประเทศรวม 2,794 ขาส่วนใหญ่เป็นขาเทียมระดับใต้เข่า นอกจากนี้ยังจัดโครงการต่างๆอาทิโครงการฝึกยกระดับฝีมือช่างเครื่องช่วยคนพิการที่ปฏิบัติงานในโรงงานทำขาเทียมพระราชทานภายใต้โครงการพัฒนาช่างเครื่องช่วยคนพิการและช่างกายอุปกรณ์ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 จังหวัดเชียงใหม่ 5 ครั้งโครงการอบรมหลักสูตรขาเทียมการวิเคราะห์และแนวทางแก้ปัญหาการติดตามและประเมินผลการใช้ขาเทียมสำหรับแพทย์นักกายภาพบำบัดและนักกายอุปกรณ์ 4 ครั้งโดยมูลนิธิยังร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ผลิตบุคลากรด้านกายอุปกรณ์ในระดับประกาศนียบัตรชั้นสูงหรือปวส.สาขาช่างกายอุปกรณ์ซึ่งทุกโครงการล้วนช่วยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการที่ใช้ขาเทียมในอนาคต จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้แทนมูลนิธิป่อเต็กตึงเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถโดยสารปรับอากาศขนาด 25 ที่นั่งเพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิ
วันนี้เวลา 19:16 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงภาพยนตร์ที่ 13 เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินในการพระราชทานรางวัล The Spoon 2025 The Final หรือรางวัล The Spoon 3 ช้อนทองคำในรายการ The Spoon ช้อนทองคำ 2025 การจัดงานพระราชทานรางวัลครั้งนี้เป็นการส่งเสริมและยกย่องผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดที่มุ่งมั่นรักษามาตรฐานรสชาติความคุ้มค่าและภูมิปัญญาอาหารไทยให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศมีผู้ประกอบการร้านค้าสตรีทฟู้ดที่ชนะการแข่งขันในรายการเข้ารับพระราชทานรางวัลจำนวน 22 รางวัล รายการ The Spoon ช้อนทองคำ 2025 ดำเนินรายการโดยกอล์ฟสัญญาธาดาธนวงศ์และเป็กกี้ดรุณีสุทธิพิทักษ์เป็นรายการโทรทัศน์ไทยประเภทเกมโชว์แข่งขันทำอาหารเพื่อจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนในประเทศไทยในเมนูต่างๆโดยใช้ช้อนทองคำเป็นเครื่องมือในการจัดอันดับเป็นรายการแรกและรายการเดียวในโลกที่จัดอันดับสตรีทฟู้ดของไทยออกอากาศทางโทรทัศน์ช่อง 7 HD ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาโดยการพระราชทานรางวัลนี้จะออกอากาศในวันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569
เวลา 10:48 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 45 คนบุรีรัมย์เกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-12 กุมภาพันธ์ 2569 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 41 สุราษฎร์ธานีเกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 17 พฤษภาคม 2569 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีและกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 8 ตาปีเกม 69 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายน 2569 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว เวลา 12:30 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นทอดพระเนตรการจัดแสดงนิทรรศการและผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งได้คัดเลือกผู้ประกอบการชุมชนและวิสาหกิจชุมชนที่น้อมนำองค์ความรู้จากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยตามแนวพระดำริด้านการอนุรักษ์และพัฒนาผ้าไทยไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ท้องถิ่นผสานความร่วมสมัยและเพิ่มมูลค่าให้สามารถต่อยอดในเชิงเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนครั้งนี้ได้คัดเลือกผู้ประกอบการชุมชนและวิสาหกิจชุมชน 33 กลุ่มที่นำเทคนิคใหม่ๆมาปรับใช้ในการผลิตรวมถึงการจับคู่สีและการเลือกใช้สีจากวัสดุธรรมชาติไปจัดแสดงอาทิกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีจังหวัดขอนแก่นที่นำวัสดุเหลือใช้ประเภทป้ายไวนิลเส้นใยสังเคราะห์และวัสดุอุตสาหกรรมที่ถูกทิ้งมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นแปรรูปและกลับเข้าสู่กระบวนการทอผ้าเพื่อลดขยะและสร้างมูลค่าใหม่ผสานภูมิปัญญากับเทคโนโลยีช่วยให้ผ้ามีความแข็งแรงทนแดดกันน้ำและใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์ กลุ่มผ้าสาดแก้วผ้าทอลายโบราณจังหวัดมหาสารคามประยุกต์ใช้ไหมเปลือกนอกหรือไหมหลืบที่เดิมไม่เป็นที่นิยมเนื่องจากมีความแข็งและหยาบกว่าเส้นไหมชั้นในแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะผิวสัมผัสเป็นประกายละเอียดเมื่อสะท้อนแสงไม่เหมือนผ้าไหมชนิดอื่นวิสาหกิจชุมชนสิ่งทอเศรษฐกิจหมุนเวียนบ้านดงเรืองจังหวัดอุดรธานีผลิตผ้าและสิ่งทอจากเส้นใยขวดน้ำพลาสติกโดยเทคนิคการตีฟูใยขวดน้ำพลาสติกมาเป็นเส้นด้ายมีคุณสมบัติคล้ายผ้าโพลีเอสเตอร์น้ำหนักเบาแห้งเร็วและทนทาน นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการจากจังหวัดนครราชสีมาและร้อยเอ็ดซึ่งนำเทคนิคการผลิตผ้าบาติกมาประยุกต์ใช้เพื่อให้มีเอกลักษณ์ของภาคอีสานเข้าร่วมแสดงผลงานเป็นครั้งแรกรวมถึงมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับราษฎรกลุ่มทอผ้า โครงการจัดแสดงนิทรรศการและผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นโดยน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกคือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทยเพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชนส่งเสริมกระตุ้นผ้าไทยและจักสานให้ทันสมัยสู่สากลเป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาสฟื้นคืนภูมิปัญญาผ้าไทยในภูมิภาคต่างๆที่กำลังจะสูญหายให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับช่างทอผ้าช่างจักสานหัตถกรรมไทยและครอบครัวชุมชนอย่างยั่งยืนรวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยตามอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนตลอดจนเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในการจำหน่ายผ้าไทยผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชน
โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือโอท็อปเฝ้าถวายการบ้านจากปีที่แล้วที่ได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับคุณภาพและมูลค่าอาทิผ้าขิดไหมลายดอกพุตานของศิลปาชีพบ้านหนองอ้อจังหวัดอุดรธานีโปรดให้ปรับน้ำหนักสีให้มีความสมดุลผ้าแพรวาโปรดให้ลดลวดลายลงและทำให้สีมีความทันสมัยมากขึ้นโดยเฉพาะสีครามส่วนศิลปาชีพบ้านบ่อเดือน 5 จังหวัดสกลนครนำไหมที่เหลือมาทอโดยใช้เทคนิคเกาะล้วงศิลปาชีพบ้านท่าเรือจังหวัดนครพนมทอผ้าไหมลายราชวัตร5 มิลทอฟืม4ตะกอลายผ้าเกิดจากการยกลายที่ตะกอฟืมเส้นยืนใช้เส้นไหม2สีสลับกันจะมีขนาดที่เล็กมากรวมทั้งผ้าไหมลายเกล็ดเต่า4ตะกอทอสลับหางกระรอกให้ทดลองทำสีที่หลากหลายและผ้าไหมมัดหมี่ลายเทคนิคผสม2ตะกอค้นไหมเส้นพุ่งเหมือนค้นหมี่ด้วยเปลือกไหมนอกมัดสีที่ย้อมให้ได้หลากหลายสีจำนวน9สีนอกจากนี้ศิลปาชีพบ้านบรบือจังหวัดมหาสารคามได้พัฒนางานใหม่จากเส้นใย2ชนิดด้วยเทคนิค2ตะกอได้รับแรงบันดาลใจจากการทับถมของชั้นหินชั้นดินเส้นยืนใช้สีของเส้นไหมเส้นพุ่งเป็นใยกัญชงผสมฝ้ายนอกจากนี้โปรดให้ที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยผู้เชี่ยวชาญการย้อมสีธรรมชาตินักวิชาการและนักออกแบบชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ช่างทอผ้าช่างจักสานผู้ประกอบการรวมทั้งนิสิตนักศึกษาด้านสิ่งทอและการออกแบบแฟชั่นอาทิวัตถุดิบตั้งต้นหรือเส้นใยให้ใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นลดการย้อมสีให้ได้มากที่สุดใช้เทคนิคใหม่ๆเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเวลาให้คำนึงถึงศักยภาพในท้องถิ่นแล้วนำมาประยุกต์ใช้ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแนะนำให้ผู้ประกอบการฝึกวิเคราะห์ความถนัดและความต้องการของตนเองเพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นปรับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ให้สวยงามและร่วมสมัยมากขึ้น จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตกระบวนการมัดหมี่ลายหมากจับลายโบราณท้องถิ่นอีสานจากนักเรียนระดับปวช 2 สาขาวิชาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นที่สนใจเรื่องผ้าไหมมัดหมี่จึงเข้าไปเรียนรู้กระบวนการทอผ้าไหมมัดหมี่และการทอผ้าจากพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทยจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่การย้อมสีจนถึงการทอ ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้เป็นทุนการศึกษาและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวเฉลี่ย 40,000 บาทต่อเดือน ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 โรงเรียนหัวฝายโนนสะอาดวิทยาจังหวัดขอนแก่นสาธิตการแต้มหมี่จากสีธรรมชาติลายมาราเคชที่มีต้นแบบจากฝาผนังในประเทศโมร็อกโกซึ่งเป็นลวดลายเรขาคณิตสีสันสดใสได้รับการส่งเสริมองค์ความรู้เรื่องการทอผ้าจากศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่แต้มหมี่บ้านหัวฝายและโรงเรียนโอท็อปคุ้มสุขโขจังหวัดขอนแก่นเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาชุมชนเรื่องการทอผ้าไหมมัดหมี่ ในการนี้พระราชทานลายผ้าลายขอสมเด็จเจ้าฟ้าซึ่งเป็นลายพระราชทานประจำปี 2569 แก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปเพื่อให้นำไปต่อยอดเกิดเป็นผืนผ้าและผลิตภัณฑ์ที่มีความร่วมสมัยเป็นสากลสร้างรายได้แก่ชุมชน โดยได้ทรงพัฒนาลวดลายจากลายประวัติศาสตร์ลายขอสมเด็จผสมผสานกับลายขอเจ้าฟ้าเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงออกแบบลายขอสร้อยทองเพื่อรำลึกถึงการประกวดผ้าที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนครซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะพระราชทานสร้อยคอทองคำแก่ผู้ที่ชนะการประกวดและทรงต่อยอดดอกไม้พระนามสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่ลายพวงดอนย่าควีนสิริกิติ์
โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดชาวอีสานน้อมสดุดีสิริวัลอิทธิเถลิงศรีบรมนาถในรูปแบบวงโปงลางอันเป็นงานสร้างสรรค์เชิงโบราณคตินำเสนอการเถลิงขวัญและถวายพระพรโดยสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลในโลกทัศน์ของชาวอีสานประกอบด้วยพระโลกนาถขวัญผีฟ้าและพญาแถนเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงองค์อภิรักษ์ศิลปินผู้ทรงเป็นต้นแบบสำคัญในการฟื้นฟูอนุรักษ์และต่อยอดศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นในทุกด้านโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสืบสานพระราชปณิธานและต่อยอดให้งานหัตถศิลป์สิ่งทอและวัฒนธรรมอีสานเคลื่อนสู่บริบทแห่งความร่วมสมัยเชื่อมโยงกับความเป็นสากลพร้อมกับอย่างเคารพในรากเหง้าแห่งอัตลักษณ์ศิลปะพื้นถิ่นได้อย่างทรงคุณค่าโดยเป็นนักแสดงจากวงโปงลางออนซอนอีสานโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมและวงโปงลางสินไซมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นวงโปงลางอัคฮาสีวงโปงลางฮักอีสานโรงเรียนสารคามพิทยาคมและวงโปงลางศิลป์อีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามวงโปงลางนาคาคำชะโนดโรงเรียนบ้านดุงวิทยาและวงโปงลางอุดรเมืองงามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี ทางนี้จะมีการประกวดดนตรีพื้นบ้านวงโปงลางชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาประจำปี 2569 ด้วย ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรนิทรรศการเส้นใยแห่งศรัทธาหัตถศิลป์สร้างสรรค์อีสานซึ่งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบจะแสดงการถอดรหัสความงดงามของผ้ามัดหมี่ตั้งแต่อดีตต่อยอดสู่การตีความใหม่ในโลกร่วมสมัยถอดอัตลักษณ์ของชุมชนพัฒนารูปแบบตลอดจนกระบวนการผลิตที่ใช้วัสดุหลากหลายสะท้อนถึงอดีตของผ้ามัดหมี่และการดำรงอยู่ของวัฒนธรรมอันงดงามของไทยทั้งยังมีผ้าผูครามผ้าฝ้ายทอมือเน้นการปักลวดลายถ่ายทอดภูมิทัศน์วิถีและความทรงจำของเทือกเขาภูพาน
วันนี้เวลา 19:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งประเทศไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย พาราลิมปิกแห่งประเทศไทย สหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียน และจังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม 2569 ใน 21 ชนิดกีฬาจำนวน 493 เหรียญ โดยได้นำเสนอวิดิทัศน์ชุดทสถิตในดวงใจปวงชนตลอดไป น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยผ่านแสงสีเสียง 3 ชุด ได้แก่บทประสานแห่งหัวใจ Heartbeat อีสานป๊อปและจังหวัดหัวใจแห่งความฝันและการเชิญธงชาติพร้อมด้วยขบวนนักกีฬาจาก 10 ประเทศจำนวน 1,606 คนเดินเข้าสู่สนามสำหรับขบวนนักกีฬาไทยมีนายประวัติวโหรัมนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งเจ้าของ 7 เหรียญทองกีฬาพาราลิมปิกที่ซิดนีย์ปี 2000 เอเธนปี 2004 ปักกิ่งปี 2008 และริโอปี 2016 เป็นผู้ถือธงไตรรงค์นำขบวน และมีนักกีฬาวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ได้แก่นายชัยวัฒน์รัตนะนายพนมลักษณะพริมและนางสาวอรวรรณไกรสิงห์ก่อนส่งต่อให้กับนางสาวสายสุนีจะนะ วีลแชร์ฟันดาบเจ้าของ 5 เหรียญทองพาราลิมปิกทำหน้าที่เป็นผู้จุดไฟคบเพลิงเปิดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 อาเซียนพาราเกมคือมหกรรมกีฬาคนพิการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดการแข่งขันมาแล้ว 12 ครั้งตั้งแต่ปี 2544 โดยในปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมีสนามแข่งขันกีฬาที่มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช เทอร์มินอล 21 โคราช และเดอะมอลล์โคราช
เวลา 18:52 นาทีวันนี้พลตรีหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระพิธีธรรมมีเฉพาะในพระอารามหลวงเท่านั้นปัจจุบันมี10พระอารามได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดราชสิทธารามวัดระฆังโฆสิตารามวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดอนงคารามวัดสระเกศวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดบวรนิเวศวิหารและวัดประยุรวงศาวาส เวลา 6:49 นาทีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพจากวัดอนงคารามและวัดจักรวรรดิราชาวาส การสวดพระพิธรรมเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สืบทอดมายาวนานและบทสวดที่ใช้นอกจากเป็นการสวดเพื่ออุทิศให้แก่ผู้วายชนแล้วยังเป็นคติสอนใจสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่อีกด้วยว่าสรรพสิ่งนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา เวลา 10:52 นาทีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดระฆังโฆสิตาราม เสียงพระสวดพระพิธรรมเป็นเสมือนการแสดงความระลึกนึกถึงและความเคารพต่อผู้วายชนเป็นการส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติด้วยแรงแห่งบุญกุศลขณะเดียวกันก็มีความสำคัญต่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นการช่วยเตือนให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนมีที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีใครสามารถหลีกพ้นความตายได้ และเวลา 16:50 นาทีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดระฆังโฆสิตารามพระพิธรรมคือธรรมชั้นสูงเนื้อความในพระพิธรรมกล่าวถึงปรมัตถธรรมล้วนๆซึ่งหมายถึงธรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งและความจริงอันเป็นที่สุดปรมัตถธรรมคือธรรมชาติที่เป็นความจริงแท้แน่นอนไม่ผันแปรเปลี่ยนแปลงมี4ประการอันได้แก่จิตเจตสิกรูปและนิพพาน ตลอดวันนี้มีประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิคณะกรรมการชุมชนเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์จังหวัดชลบุรีโรงเรียนจิตรลดามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยบริษัท MBK จำกัดมหาชนบริษัทพรีฟอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์คณะพระนวกะโครงการบวชให้แม่จากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและตัวแทนประชาชนจากจังหวัดพังงาพิษณุโลกร้อยเอ็ดและพัทลุง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยชมรมนายกสโมสรโรตารี่รุ่นที่114และศิษย์เก่าโรงเรียนราชินีบนรุ่น56ทั้งนี้วันที่ 28 มกราคม 2569 จะมีพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2568 สำนักพระราชวังขอแจ้งการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาจุดคัดกรองปิดเวลา 13 นาฬิกา
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีรองประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปตรวจเยี่ยมการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 120 เตียงดูแลประชากรในอำเภอเลิงนกทาไทยเจริญและกุดชุมตลอดจนจังหวัดใกล้เคียงได้แก่อำนาจเจริญมุกดาหาร101และประชากรชายขอบประมาณ 200,000 คนมีผู้ป่วยในรับบริการเฉลี่ย 41 คนต่อวันผู้ป่วยนอกประมาณ 577 คนต่อวันมีแพทย์เฉพาะทาง 11 สาขาโอกาสนี้มอบโล่รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์แก่มูลนิธิและมอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยโรงพยาบาลได้พัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อมุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลที่มีความเป็นเลิศทางการแพทย์ในเขตสุขภาพที่ 10 ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยอบอุ่นเสมือนบ้านอาทิพัฒนาศักยภาพด้านการผ่าตัดนำนวัตกรรมและเครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาใช้เพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัยตามมาตรฐานเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโซนเหนือรับส่งต่อจากโรงพยาบาลลูกข่ายได้แก่โรงพยาบาลกุดชุมโรงพยาบาลไทยเจริญตลอดจนผู้ป่วยในจังหวัดรอยต่อทั้งยังผ่านการประเมินขึ้นทะเบียนในโครงการพัฒนาระบบบริการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับและการผ่าตัดแผลเล็กและผ่านการรับรองคุณภาพด้านการจัดตั้งหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในปี 2568 มีทีมสหวิชาชีพดูแลผู้ป่วยอย่างรวดเร็วและเป็นระบบนอกจากนี้ยังให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยที่บ้านที่มีมาตรฐานเทียบเท่าในโรงพยาบาลมีทีมแพทย์และพยาบาลดูแลควบคู่การสนับสนุนจากญาติช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลผู้ป่วยรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและลดค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ต้องดูแลต่อเนื่องและผู้ป่วยที่มีแผลกดทับได้รับรางวัลผลงานดีเด่นในการพัฒนางานบริการปฐมภูมิระดับเขต 10 ด้านบริการดีเด่นด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศเรื่องโฮมวอร์ดติดตามความดันป้องกันภาวะแทรกซ้อนปี 2567